สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ World Focus รู้รอบโลกนะคะ ประจำวันที่ 2 มีนาคม 2558 ค่ะ วันนี้พบกับคุณอภิรักษ์ หันพิชิตวณิชและดิฉันวิลาสินีแวนฮาเรนค่ะ
ผ่านไปแล้วเกือบ 1 ปีนะครับขาดอีกเพียง 7 วันก็จะครบรอบการหายสาบสูญไปของเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ MH370 นะครับแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะหาข้อมูลได้นะครับว่าเครื่องบินลำนี้หายไปไหนในขณะที่วันนี้เกิดเหตุนะครับมีหิมะถล่มมีน้ำท่วมฉับพลันในอัฟกานิสถานมีผู้เสียชีวิตไปถึง
ค่ะ
250 คนครับ
ค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันนะคะมีการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนที่มาเลเซียเป็นครั้งที่ 21 นะคะมีการคาดการณ์กันว่าขณะที่เศรษฐกิจโลกนั้นคาดกันว่าจะมีการเติบโต 3.5% แต่ว่าเมื่อรัฐมนตรีเหล่านี้มีการประชุมกันแล้วก็บอกว่าเศรษฐกิจของอาเซียนนั้นน่าจะโตได้ถึง 5% กว่าๆด้วยกันค่ะ
ครับมาดู5อันดับข่าวที่เรานำเสนอในวันนี้กันก่อนครับเจ้าชายวิลเลียมแห่งสหราชอาณาจักรนะครับก็เดินทางเยือนญี่ปุ่นนะครับหลังจากนั้นก็เดินทางไปต่อที่จีนครับ เจ้าชายวิลเลียมไปญี่ปุ่นทั้งหมด 4 วันนะครับล่าสุดเดินทางไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์หลังจากที่ก่อนหน้านี้จีนกับอังกฤษนั้นก็มีข้อบาดหมางกันอยู่เล็กน้อยนะครับเมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษนั้นพบกับทาไลลามะก่อนหน้านี้ครับ เจ้าชายวิลเลียมมีกำหนดเยือนประเทศจีนเป็นเวลา 3 วันเพื่อสนับสนุนการค้าการลงทุนระหว่าง 2 ประเทศและจะทรงร่วมกล่าวสุนทรพจน์เพื่อรณรงค์อนุรักษ์และต่อต้านการค้าพันธุ์สัตว์ป่าในประเทศจีนอีกด้วยวันนี้เจ้าชายวิลเลียมจะเสด็จเยือนหมู่บ้านชีเตียฮูตงเพื่อเยี่ยมมูลนิธิเพื่อเด็กได้โอกาสที่ได้รับการสนับสนุนโดยมูลนิธิ Prince of Wales ของเจ้าชาย เจ้าฟ้าชายชาลและมูลนิธิส่วนพระองค์ของเจ้าชายวิลเลียมต่อจากนั้นจะเสด็จเยือนพระราชวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่งเพื่อร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการโดยมีรัฐบาลจีนเป็นเจ้าภาพหลังเสร็จพิธีเจ้าชายวิลเลียมจะเสด็จเยือนนครเซี่ยงไฮ้เพื่อเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการส่งเสริมการค้าการลงทุนของสหราชอาณาจักรและเปิดโอกาสให้นักลงทุนจีนเข้าพบเพื่อขยายโอกาสทางการค้าระหว่าง2ประเทศทีนี้ก่อนการเสด็จเยือนจีนเจ้าชายวิลเลียมได้เสด็จเมือง อิชิโนะมากิทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักจากคลื่นสึนามิเมื่อ 3 ปีที่แล้วเพื่อร่วมไว้อาลัยต่อเหยื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวการเยือนจีนในครั้งนี้ของเจ้าชายวิลเลียมเป็นความพยายามของรัฐบาลอังกฤษนะครับในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศหลังจากที่จีนเคยแสดงความไม่พอใจที่นายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนได้เข้าพบหารือกับองค์ทะไลลามะเมื่อ 3 ปีที่แล้วซึ่งจีนก็ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติอำนาจอธิปไตยของจีนครับ
ในอีก 3 เดือนข้างหน้านี่ถือว่าเป็นกำหนดการเลือกตั้งของอียิปต์นะคะหลังจากที่มีการโค่นล้มประธานาธิบดีคนเก่าลงไปแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าการเลือกตั้งนั้นจะต้องเลื่อนออกไปก่อนติดตามข่าวในลำดับที่ 4 ค่ะ สาเหตุที่ต้องมีการเลื่อนกำหนดการเลือกตั้งออกไปนี่นะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญของอียิปต์นั้นมีคำตัดสินว่าหลักรัฐธรรมนูญที่กำลังใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็มีกฎหมายการจัดการเลือกตั้งสภาที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นขัดต่อหลักรัฐธรรมนูญในปัจจุบันค่ะ กลุ่มทนายนะคะที่ยื่นขอให้ศาลพิจารณากฎหมายฉบับนี้ก็บอกว่าเนื้อหาบางบทในกฎหมายระบุถึงวิธีการแบ่งเขตเลือกตั้งที่กระจายสิทธิผู้มีเสียงเลือกตั้งในแต่ละเขตไม่เท่าเทียมกันซึ่งก็ถือว่าขัดต่อหลักรัฐธรรมนูญนะคะและจากคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญก็เลยจำเป็นทำให้ต้องมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปค่ะแต่ว่าจะต้องเริ่มขั้นตอนการเลือกตั้งทั้งใหม่หมดหรือไม่นั้นยังไม่มีรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลปกครองอีกชั้นหนึ่งค่ะ ทางด้านประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอัลซีซีของอียิปต์นะคะก็ได้มีคำสั่งให้ร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวนะคะบอกว่าให้ทำใหม่เลยแล้วก็ต้องให้เสร็จภายในเดือนนี้นะคะรวมทั้งมีมาตรการทางกฎหมายเพื่อไม่ให้ต้องเลื่อนการเลือกตั้งออกไปด้วยค่ะ ขณะที่ทาฮานีอัลจิบาลีซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็เห็นว่าการแก้กฎหมายได้ทันก่อนเวลากำหนดการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะทำได้ค่ะแต่ว่าถ้าหากต้องเริ่มกระบวนการใหม่ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่รับสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะคะการเลือกตั้งนั้นก็อาจจะต้องเลื่อนออกไป การเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนะคะนับตั้งแต่ประธานาธิบดีอัลซีซีซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารในขณะนั้นเข้ายึดอำนาจการปกครองจากอดีตประธานาธิบดีโมฮัมหมัดมอร์ซีเมื่อปี 2556 นะคะ แล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีขึ้นเพื่อที่จะเฟ้นหาสภาผู้แทนราษฎรถึง 540 คน แล้วก็ยังถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการกอบกู้ภาพลักษณ์จากที่อัลซีซีนั้นเคยยึดอำนาจจากมอร์ซีซึ่งถือว่าเป็นผู้นำคนแรกของอียิปต์ด้วยนะคะ ซีซีในฐานะที่เป็นประธานาธิบดีก็ถือว่ามีอำนาจนิติบัญญัติในมือค่อนข้างที่จะสูงที่สุดนะคะแล้วก็เป็นผลจากการยุบสภามุสลิมจุดนี้เองค่ะทำให้นักวิเคราะห์คาดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะหัวคะแนนนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพรรคพวกของซีซีเนื่องจากสมาชิกภราดรภาพมุสลิมที่เป็นเสียงของมอซีนั้นถือว่าถูกถอนรากถอนโคนออกไปก่อนหน้านี้ค่ะ
คงจะต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะครับมาดูความพยายามในการที่จะติดตามหาเครื่องบินที่หายไปโดยการพัฒนาเทคโนโลยีในการ track สัญญาณจากเครื่องบินครับ ล่าสุดก็เป็นความพยายามของมาเลเซียอินโดนีเซียและก็ออสเตรเลียนะครับในการที่จะเพิ่มขีดความสามารถของสัญญาณที่จะจับตัวเครื่องบินที่จะจับสัญญาณของเครื่องบินนะครับหลังจากก่อนหน้านี้มีการใช้ระยะเวลาประมาณ 30-40 นาทีล่าสุดเหลือที่ประมาณ 15 นาทีครับ วอร์เรน ทรัสรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมออสเตรเลียเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าออสเตรเลียอินโดนีเซียและมาเลเซียร่วมกันทดสอบเพื่อปรับปรุงระบบติดตามเครื่องบินให้ดียิ่งขึ้นในกรณีที่เครื่องบินอยู่เหนือมหาสมุทรเพื่อช่วยการค้นพบเป็นไปได้ง่ายขึ้นหากมีการสูญหายเหมือนกรณีเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ MH370 ทรัสกล่าวด้วยว่า Air Service Australia หน่วยงานของรัฐบาลกลางที่บริหารจัดการน่านฟ้าจะทำงานร่วมกับรัฐบาลอินโดและมาเลเพื่อทดสอบระบบใหม่ซึ่งจะติดตามเครื่องบินทุกๆ 15 นาทีมากกว่าเดิมที่อยู่ที่ประมาณ 30-40 นาทีขณะเดียวกันพลอากาศเอกแองกุส ฮุสตันประธาน Air Service Australia ที่เคยร่วมค้นหาเที่ยวบิน 370 บอกว่าการทดสอบนี้คาดว่าจะใช้เทคโนโลยีดาวเทียมหาตำแหน่งที่อยู่บนเครื่องบินระยะทางไกลส่งสัญญาณถึงเครื่องบินอีก 2 ลำที่อยู่ใกล้สุดโดยการทดสอบดังกล่าวจะช่วยรายงานตำแหน่งของตัวเองได้ง่ายขึ้นของตัวเครื่องบินครับคำแถลงการของรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของออสเตรเลียมีขึ้นเพียง1สัปดาห์ก่อนที่จะครบรอบ1ปีเครื่องบิน MH370 พร้อมกับผู้โดยสาร 239 คนหายไปอย่างปริศนาระหว่างการบินจากกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียไปยังปักกิ่งของจีนเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2557 ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่พบร่องรอยของเครื่องบินมาเลเซียแม้จะมีความพยายามในการระดมกำลังค้นหาทั้งทางอากาศทางทะเลรวมถึงการใช้ยานหุ่นยนต์ใต้น้ำในพื้นที่กว้างใหญ่ของมหาสมุทรอินเดียแล้วก็ตาม
ค่ะสำหรับเครื่องบิน MH370 ที่หายไปเนี่ยเกือบจะ 1 ปีแล้วนะคะ ถ้าหากใครได้ดูสารคดีทาง National Geographic เขานำเครื่องบินลำนี้ไปทำสารคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ